กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะ วันพีซนะเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแนวนอนภาพสวยมากๆนะฮะ ใครที่หาโหลดไม่ได้แล้วนะฮะนี่ฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วนะฮะ store ไทยเช่นเดิมแค่เปลี่ยนชื่อนะฮะ ก็มาโหลดเล่นกันได้ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sensero Cabal PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact อีกเยอะแยะมากมายนะไปดูได้ที่ร้านหลักของเราว่ารับเติมเกมอะไรบ้างนี่ครับ เพจ Top Up นะฮะเพจหลักแล้วก็เว็บไซต์หลัก otopup.com นะฮะมีเกม โปรโมชั่นนี้ให้ดูเลยว่ารับเติมเกมอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็สงสัยเติมเกมไหนก็ทักมาที่เพจหรือไลน์แอดก็ได้นะฝากกันดั้มด้วยนะ PP จะเข้าแล้ววันนี้นะใครที่ไม่มี3ดาวก็เติมกับร้านเราได้นะครับแพ็คเพชรใหญ่ก็เหลือ 1,690 นะฮะ ยิ่งเติมยิ่งถูกต้อง โอท็อปแอปเนี่ยฝากไว้ด้วยสำหรับเกมนี้นะฮะ แล้วก็โอดินวาร่านะครับ รับเติมทุกแพ็คเช่นกันนะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกนะต้องเปิด สู่เขาและแข่งกับสุลต่านนะฮะไลน์เอฟเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ปลอดภัย 100% ต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ลิงก์ใต้คลิปกับปักหมุด stream ทุกครั้งนะฮะ ฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมแล้วก็ แจกโค้ดนะครับผม ใครคิดถึงวันพีซเวอร์ชันที่ดีที่สุด ก็วันพีซเวอร์ชันนี้เลยฮะ เพราะบางคนลบทิ้งไปแล้วอยากกลับมาเล่น หาไม่ได้แล้วไปกดลิงก์เก่าผมก็ไม่เจออย่างเงี้ย นี่กลับมาใหม่แล้ว ให้พวกท่านหายคิดถึง ใครไม่เคยเล่นก็ลองดูนะฮะเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไม่มีสุลต่านแน่นอนนะ ตัวเก่าๆเก่งๆก็ จำได้กับคิซารุนะครับผม <laughs> แล้วก็แสงคูดเนี่ย ก็โซโลตัวเติมเงินนะอันนี้เติมได้นะ เห็นแล้วก็อยากกลับมาเล่นภาพสวยๆนะแต่เดี๋ยวผมจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เอ้ยเวอร์ชันใหม่ดีกว่านะครับ เวอร์ชันนี้ก็ยังไม่มีภาษาไทยเลยเนี่ยเหลือจะเชื่อนะครับ แต่ก็ยกให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดเลยนะสำหรับ แนวนอนนะฮะ ในเรื่องของภาพ 3D นะผม สวยการเคลื่อนไหวเนียนตาเนี่ย skill โอเคเลย เล่นหมดทุกเวอร์ชันนะแต่ว่าผมจะเล่นเวอร์ชันใหม่นะฮะใหม่ของที่สุดแล้วจะเป็น ตัวเล็กๆนะ น่ารัก แต่อันนี้เหมาะกับคนที่ คิดถึง อยากโหลดเกมแล้วหาไม่เจอนะมันกลับมาให้โหลดแล้วนะเปลี่ยนชื่อด้วย เปลี่ยนชื่อกลับมาให้เราเล่นต่อแล้วนะ ใครจำเซิร์ฟเวอร์เก่าได้เมลเก่าได้ก็เล่นต่อได้นะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะไม่พลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผม เนี่ยภาพสวยมากนะผมชอบฉากมันนะ ไปเยี่ยง นัดกันมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้นะอันนี้เซิร์ฟเวอร์ใหม่ กิจกรรมเยอะมากนะไอเกมนี้ <laughs> เล่นเกมนี้เกมเดียวแทบไม่มีเวลาเล่นเกมอื่นนะ เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมมาให้เพียบเลย ไอโหมดปกติก็ธรรมดาครับแต่ว่ามันจะมีกิจกรรม ใหญ่ครับทำนู่นทำนี่โอ้เยอะไปหมดนะ ไปเยี่ยง เนี่ย เล่นไม่ยาก ผู้เล่นใหม่ก็เล่นได้ แต่ตามจริงน่าจะมีภาษาไทยแล้วนะผมว่านะ นานอยู่นะเกมเนี้ย บางคนลืมจนมีเกมเนี้ย สันจิเหมาะสำหรับสายฟรีปั้นง่ายนะ ใช้ไปก่อน ตั้งชื่อไปเลยครับผม ชื่ออะไรก็ได้ตั้งไปก่อน อ้าวยาวเกินอีก เนี่ย ไปเรื่อยๆ ก็ยังคุณภาพอยู่นะ ก็ถือว่ายังโอเคภาพสวยเหมือนเดิมนะ แต่ผมไม่ชอบฉากนี้ จืดไปหน่อย ช่วงแรกก็ใช้ไปก่อนนะซันจิ เตะแล้วตายเตะแล้วตายนะ ถ้าใครได้แซง หัวแดงก็โอ้โห คิดสลุอย่างเงี้ยครับผม โหด ภาพสวยมากนะแต่ว่าเขาน่าจะปรับภาษาให้หน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูที่ใส่โค้ดด้วยนะครับ กลับมาใหม่โค้ดแจกน้อยด้วยนะ ใครจำโค้ดเก่าได้ก็ลองใส่ดูได้ไหม อาจจะหมด แล้วแหละนะ นี่ครับ2-10จะได้ไปอีก10ใบนะครับผม แต่เรามาหาที่ใส่โค้ดตรงนี้ก่อนนะ นี่ฮะ redeem code โค้ดที่ใส่ได้ณปัจจุบัน 66778899เอ้ยไม่ใช่เลย เหลืออยู่แค่นี้เองนะครับโค้ด แล้วก็ OP 667788นะฮะ ใครจะรีบเล่น ก็รีบโหลดนะใครคิดถึงเพราะว่าเดี๋ยวลิงก์ เดี๋ยวมันออกจาก store ไทยไปอีกนะฮะ โค้ดตะกี้ใช้ไม่ได้ ใจแค่นี้ครับผม <laughs> โค้ดตะกี้ใส่ไม่ได้เหรอ ถ้าใส่ได้มันต้องเด้งขึ้นอย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวดูของฟรีดิจะได้อะไรฮะ อย่างเค็มเนี่ย ต้องนู้นเลยครับ2-10นะฮะถึงจะได้3ใบไม่น่าออก ไม่มีครับผม ไม่มีคำว่าออก3ใบเนี่ย นี่ครับเบนิฟิต อีก2ใบ ถ้าจำไม่ผิดคือมันจะแจกแต่พวกกากๆก่อนนะ แต่พวกตัวดีๆจะมาแจกตอนหลัง เฮ้ย ดูดีๆมันมีหลายร่างนะฮะคูมะ นี่ก็ต้องเลือกเอาจะเอาสายไหนนะผม แต่ว่าไม่ต้องเลือกไปก่อนแล้วกันเรา2-10 เนี่ยไปเรื่อยๆครับ อัพซันจิก่อนเลย เดี๋ยวมันก็เตะตายเตะตายได้ตลอดนะฮะ พาเราแบกด่านได้นะ อันนี้ก็เดี๋ยว อัพสักหน่อยนะครับผม มันยังไม่ให้อัพนะ ลุยก่อนครับผม ลุยไปก่อน ก็เอาให้ถึง2-10นะแล้วก็อัพซันจินะครับ อัพลูฟี่ให้ยืนหน้าได้อัพซันจิคอยเก็บปึ๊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 บนะฮะแค่นี้ช่วงแรกๆไม่ยากนะครับ ช่วงกลางๆเกมก็เดี๋ยวจะ บิวนะฮะอีวาคอปเอามาช่วยนะครับ หลายอย่าง นี่ฮะ ถ้าเราอัพซันจิเยอะๆก็จะช่วยได้เร็วขึ้นนะครับ หาง่ายครับตัวนี้ ตกปลาแรกยังได้เลยครับตัวนี้ เกมนี้มันอยู่ที่ตกปลาด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิด ระบบตกปลาเอาแต้มแรกตัวละครนะฮะ นี่แล้วก็ ปั้นแค่นี้พอนะครับผม อันนี้ซันจิก็จะเร็วขึ้น ปาบ ปาบนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครคิดถึงก็โหลดเอานะฮะ ก็โค้ดก็ใส่ได้แค่3โค้ดเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม